ว่างๆก็ จะมานั่ง ทำของที่ทำใช้ภายในบ้าน ก็มีอุปกรณ์อยู่ แค่3ชิ้นนี่ก็คือทำไปแล้ว ทำไปใช้หลายเที่ยวแล้วก็ เลยลองแชร์ประสบการณ์ ดีกว่า เราเก็บไว้คนเดียวเผื่อมีใครว่างๆก็ได้ทำใช้ก็มีแค่นี้3อย่างแค่นี้ บางคนก็ ทำ กิ๊บหนีบนี่ก็ แพ็คหนึ่งก็10 บาทมี10ตัว ตามร้านขายทั่วไปตามร้านทุกอย่าง20ก็มี แล้วก็ครีม แล้วก็ตะแกรงพัดลม16นิ้ว ไม่ว่าหน้าหลังใช้ได้หมดเลย ที่ทำมา ทำใช้หลายอันแล้วก็ เอามา บอกต่อสำหรับคน ที่ได้ดูคลิปบางทีก็เราทิ้งโดยที่มันไม่มีประโยชน์นะ อันนี้ก็เอามาแชร์ให้ดูว่าเนี่ยเป็นตะแกรงพัดลมอันนี้เป็น ที่ติดมอเตอร์แต่ไอ้ที่ทำเมื่อวานคือข้างหน้าที่เราไม่ใช้แล้ว บางทีก็คนเขาทิ้งเก็บมา ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยคว่ำลงมา ก็ตามใจท่านนะคืออันนี้คือทำให้ดูเฉยๆเพราะผมใช้ อันนี้ก็คือตัด แล้วก็นับไปอีก หนึ่ง เนี่ยให้มันได้8แล้วเราก็ตัด เหมือนกันเนี่ยกับเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็นับไป เพื่อจะให้มันเหลือ3ข้างนี้3แล้วเราก็ตัด ตรงนี้เอาง่ายๆก็คือ ทำแรกๆไม่ได้กะหรอก นับ9แล้วก็ตัดแต่ทีนี้บางทีก็แล้วแต่ ท่าน3ข้างนี้3ก็คือทำไปจนมันรอบ หลังจากที่เราตัดจนรอบแล้ว ก็จะ เปิดไว้อย่างนี้แล้วเรา หมุน หมุนแล้วก็ ดันเข้าไปข้างในแล้วก็ออกมาข้างนอกเพื่อให้มันล็อกอยู่ทำอย่างเงี้ย งัดมาข้างนอกแล้วก็หมุนเข้าข้างใน แต่บางรุ่น ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเหนียวเหมือนกันบ้างไม่รู้เพราะบางทีผมทำแล้วมันหลุด อันนี้คือทำให้ดูก่อนว่า แล้วเราก็ม้วนที่เราตัดไว้ เนี่ย มันก็จะเหลือช่องกลางเก็บ เวลานั้นเราก็ตัด อีกทีหนึ่งเพื่อจะเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นสองแถวแต่สองแถว ไว้ตาก ถุงเท้าตาก กางเกง ในอะไรพวกนี้ได้เพราะว่า ผมทำใช้อยู่ นี่ก็คือแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่า แล้วแต่ใครจะพอใจว่ามัน ห่างแค่ไหน อันนี้คือผมทำบางอันผมก็ตัด9บางอันผมก็ตัด8นับไป8ซี่แล้วเราก็ตัดมันก็จะเหลือเก็บ แต่มันลงตัวนะแปลกไม่เคยนับอ่ะ เพิ่งจะลองทำดู ลองนับดูเนี่ย เราก็วนไป หลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาตัด เป็นอีกชั้นหนึ่งข้างใน ขั้นตอนก็ ง่ายๆเราตัดไว้แล้วเก็บใช่ไหมเราตัดสัก ข้างละ3แล้วก็หนีบเลย หนีบเลย มันก็จะ เราก็พับไปเลย หรือเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วค่อยมาพับทีเดียวก็ได้นะ มันก็จะเป็น2ชั้นละ ตากได้เยอะตากได้เยอะเลย ดีก็ไปซื้อเขาอะ ซื้อเขาก็โอ้หลายตังค์นี่บางคนก็ทิ้งอะ ไม่มีประโยชน์ เนี่ย แต่เราทำแล้วเราได้ใช้ฝีมือเราด้วย พอเราตัดด้วยเกล็ด มันก็จะว่างเหลือข้างละ3แล้วเราก็พับ อันนี้แล้วแต่ใครจะพับแค่ไหนนะ เพราะเมื่อวานนี้ทำ มันก็จะเป็น2ชั้น นะนี่ชั้นนอก ชั้นนอก อันนี้ชั้นใน เราตากได้เยอะเลยเป็น2โหล หลังที่เราตัดเสร็จ2ชั้นแล้วเราก็ เอากิ๊บมาใส่ ถ้าจะให้พอดีช่องเลย คือเมื่อกี้ผมตัด8มันจะไม่พอดีช่องมันจะ ถ้าจะให้พอดีช่องก็คือตัด9นับไป9ซี่แล้วก็ตัดซี่ที่9แล้วมันจะ พอดี อันนี้ตัด8มันจะ ไม่ครบอยู่ช่องหนึ่ง มันจะขาดอันนี้คือ ทำให้ดูเสร็จแล้วเราก็กิบมาใส่ แล้วก็พอใส่ครบแล้วเราก็ ลืมดารารับเชิญลืม ลวด นี่ก็คือลวด ที่แขวนต้นไม้หรือลวดอะไรก็ได้อันนี้ก็เก็บมาก็ เราก็ผูก ขึ้นมา เดี๋ยว ถ้าทำให้ดูก็จะเสียเวลา นาน นี่คือที่ทำเมื่อวานตอนเย็นแต่ไม่ได้ถ่าย มาวันนี้ก็เลยนี่แถวที่2อันนี้คือมันเยอะไปก็เลยพับไว้ ก่อน รอมีกิฟก่อนเราจะมาใส่เพิ่มก็ได้หรือไม่ก็เอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่าอันนี้คือตัด9ช่องมันก็จะลงตัว มันก็จะข้างหนึ่ง4ข้างหนึ่ง3เราก็ตัด แต่มันคือมันตัดทุกช่องถ้า8มันจะ มีอันนึง ไม่ถึง มันจะมีแค่6ซี่มันก็เลยตัดไม่ได้ แต่ถ้าเราทำเองไม่เป็นไร ให้ลวดข้างหลังเราก็ผูก ก็แล้วแต่ตามสไตล์ตามใจท่าน เนี่ย ติดเนี่ย ถ้าติดจริงถ้าติดกิฟหมดทุกอันเนี่ยคือ2โหล24ชิ้นนะเนี่ย ที่ติดเนี่ย ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องลุงสมพร สอนลูก แล้วก็ไม่ลืมกดติดตามให้กำลังใจ สำหรับ คลิปนี้ถ้าใครถูกใจก็ อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนให้ดูช่องลุงสมพร เพื่อมีอะไรดีๆจะได้มาแนะนำ เนี่ย ทำใช้มาโอ้หลายอันแล้วแต่ ไม่ได้ถ่าย คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืม เวลาตัด ให้ตัด นับไปเลย9ซี่ เราตัด แล้วชั้นที่2เราก็ ข้างหนึ่ง3ข้างหนึ่ง4แล้วเราตัด มันจะเหลือ8เราก็ตัดข้างหนึ่ง3ข้างหนึ่ง4เราตัด มันจะลงตัวพอดี คือใส่ได้2โหลอันเดียวนะ ตากถุงเท้าตาก สารพัด กางเกงในหรือ ผ้าปิดจมูกอะไรพวกนี้ ใช้ได้โอ้ดีก็ไปซื้อเขาอะ ซื้อเขาก็ เขาก็บอกว่าสแตนเลสนะสแตนเหล็ก พูดง่ายๆซื้อมาก็เป็นเหล็กเหมือนเดิม สู้เราทำใช้เองดีกว่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ กรุณา กดติดตามให้ กำลังใจ จะได้ มีคลิปให้ดูต่อไป ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องลุงสมพร สอนลูก แชร์บอกเพื่อนๆนะถ้ามีประโยชน์ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามาดู เจอกันคลิปต่อไป